สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาครับวันนี้มา อยู่กับ mu สี่เก้าศูนย์สอง นะครับรถเสียธงครับ วันนี้มาสามคันนะครับวันนี้ครับ ผมก็เลยตามมาถ่ายให้พี่น้องได้ดูครับ มากับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ กับ Ford หกสี่ศูนย์ ของเสียมืดนะพี่น้อง ผมก็เลยตามมา เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับหน้างานรถสามคันนะครับ ดันอัดคันนาก่อนครับ นี่นะครับ ก่อนจะไถก่อนจะลงมือก็ต้อง ดันปิดคันนาไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่า เจ้าของที่ก็จะได้มา ไม่ได้มาปิดเองนะครับก็จะไม่ได้ลำบากครับเราก็ต้องปิดให้ ปิดให้มิดทุกคันแหละพี่น้อง ไถเสร็จแล้วก็ปิดคันนาครับ เดิมๆครับรถ สองปีแล้วครับส่งงวดปีที่สองไปแล้วครับ เสียธงครับ ปีละแสนหกหมื่นนะครับ ไม่มีงวดย่อยครับส่งไปแล้วครับเสียธงครับ รถคันนี้ก็ ผมก็ถ่ายเป็นประจำนะครับคันนี้ครับ ก็ก็เป็นทีมงานเดียวกันกับเสียมืดนะครับ วันนี้ก็ลุยงานสามคันนะครับเจ็ดไร่ครับ ผมก็ได้เวลาว่างๆพอดีครับไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เลยมา ถ่ายบรรยากาศ รถสามคันนะพี่น้องนู่นแล้วครับ คนละ คนละแปลงครับสามแปลงครับ เก็บมุมนะครับรอบก่อนนะครับ สี่มุมครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำซาลาเปาขายนะพี่น้อง ก็เลย ถือโอกาสว่างๆครับเลยมาเก็บภาพให้พี่น้องได้ดูครับ งวดคูโบต้าก็ไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง มีแต่แสนขึ้นนะครับเป็นรถ ยอดฮิตนะครับในไทยเราครับ ถือว่าเป็นรถยอดฮิตเลยครับ แถวเขตนี้ครับ งวดนี้อย่างต่ำๆบ้านผมก็ปีละแสนนะ ที่ผมเห็นออกผ่านธกสครับ ปีแรกให้ได้แสนห้าปีที่สองให้ได้แสนนะครับ ผมเห็นที่ออกผ่านธกสนะครับ อันนี้ก็ออกจากศูนย์โดยตรงแล้วครับเสียธงครับคันนี้ ก็เช่าไร่มันไว้เยอะครับ แล้วก็รับจ้างแบบนี้แหละพี่น้อง รับจ้างเสริมเล็กๆน้อยๆครับ ก็เลย บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องฝนก็ตกครับเมื่อคืนนี้ครับ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลงสุดท้ายของแถวของเขตนี้แล้วนะครับ ที่ยังไม่ทันได้ไถนะ เพราะว่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงญาติของผมแหละครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ เก็บมุมให้รอบก่อนนะครับ บางท่านก็ไถสาดเข้ามุมครับ เทคนิคแต่ละคันไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่พี่น้องจะ เรียกไถนะพี่น้องจะไถแบบไหนครับจะไถ เปิดออกหรือจะไถกบเข้าก็ได้ครับ โอ้มันนี้มันนะพี่น้องมาหลายคันครับ มากันหลายๆคันก็ สนุกไปอีกแบบนะครับ แป๊บเดียวนะครับเจ็ดไร่ครับ อยู่ใกล้บ้านผมครับพอดีผมก็เลย ตามออกมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ คันนี้หกสี่ศูนย์ของเสียมืดครับพันเจ็ดนะพันนี้ครับ โอ้ ดินทรายครับไถง่ายครับไถแป๊บเดียวครับ ดินทรายก็ถือว่าเป็นดินที่ไถง่ายนะ แต่ว่าบ้านผมก็นิยมไม่ ไม่เผานะพี่น้อง ลดค่า พี เอ็ม ครับ ลดฝุ่นนะครับก็ไถแบบ แบบนี้นะครับ มีแต่ฟางข้าวครับก็ต้องไถครับ เป็นรถไถก็ต้องไถนะพี่น้องถ้ามีงานแล้วครับ มันครับหลายๆคันครับ แป๊บเดียวนะครับแปลงนี้ครับ ติดบ้านครับเป็นแปลงนาติดบ้านครับ ต้องจอดชะลอกันก่อนครับ เพราะว่าก็ พื้นที่มันไม่ยาวครับไถแป๊บเดียวครับ โอ้แปลงนาแปลงนี้แป๊บเดียวนะพี่น้อง สามคันครับแป๊บเดียวครับ มากันหลายๆคันครับ หันสามนะพี่น้องหันสาม บ้านผมก็ส่วนใหญ่ก็สามร้อยห้าสิบนะครับเสียเสียธงไถครับเสียมืดครับ สามร้อยห้าสิบครับเขตบ้านพี่น้องเขตบ้านพี่น้องไถกันไร่ละเท่าไหร่ครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับ ราคาก็แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ไม่รู้ว่าเท่ากันไหมครับบ้านผมก็ประมาณนี้ครับ สามคันครับ มันๆเลยพี่น้อง หกหกสี่ศูนย์ของเสียมืดก็จะ เข้ามุมยากกว่าเพื่อนนะพี่น้องเพราะว่ามันรถมันใหญ่ครับ แต่น้ำหนักตัวดีครับ ก็ได้เปรียบเพื่อน น้ำหนักตัวมันดีกว่ากันครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ก็ขนาดฐานก็สูสีกันนะพี่น้องใบยี่สิบสี่ใบยี่สิบหกครับ ก็ไถเข้าสูสีกันครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็สวัสดีครับ